นั่นมันว่าขั้นไหน
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ
อิหยังก่อน
ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ
แซมไซบ่
โอ้ย
แซมไซมิวสิก
อันนี้พามาพาบอกบกกินแล้วครับ บ่มี ไปเก็บบอกบกมาแล้วไสครับเนี่ย
เก็บมาแต่คุณแล้วตลาดคุณแล้ว
ปลามัน
ฮะ
ปลามัน
อุ้ยผมผมขอกินได้บ่ผมไม่ได้กินโดนเลยไหม
ไอ้ไอ้ที่ประเทศไทยไหมครับ
โอ้ย จักเม็ดไหม
จิ้มต้องเปียก
มันมันเป็นยังไงครับเขาเขากินยังไงครับ
มันคือเก่าวะ
ใส่ใส่
คือก็ว่ามันได้ขัว
ปั๊บ
เอาเปลือกเอาในมันไปเอาเปลือกมันกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากินยังไงเนี่ย เขาเขาเขาแกะยังไงนะครับ
เนี่ยยำไปเลยมวมเลย
อย่าว่า
เอาอี
มันขมเนาะ
มวมเลย
อย่าว่ามุมเลยบ่
แกะจะหนีออกวะ
เดี๋ยวได้ไอ้แกให้ผมนะ
แกเอาข้างในมันออกแล้วก็
เออเอา
เอาเปลือกมันเลยแทะ
เอาเปิดกิน
ห่วย
แกยากแท้
ผมมีงานป่ะพี่ช่วงนี้
ไม่อยากให้กินวะนี่
แซมไซมิวสิกมันมีงานป่ะ
โอ้ยอันนี้ผ้าบกบกกินครับเขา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 กินเมื่อนี้เลยบ่
มวมเลย
อย่าว่า เอาขี้ตัวผมตัวนี้
รับดีเลยแซมไซมิวสิก
นี่
สาระ
เอา
อันนี้ป่ะ
อืมมันบ่เบื่อแล้วนะ
คิดหายอ่ะจับแซม
เออมันมันมันว่ะเสียมิม
เฮ้
มันมันว่ะ
มันเลยกับเมา
อย่าว่า เมาแล้ว
เมา ที่ว่าเมา เมาแล้วมันจมเลย
โอ้ยบกบกเต็มนี่เลยครับเต็มถุงเลยไหม โอ้ยพามาบ่มีงานพากันมาต่อบกบกกินครับ โอ้
เอาไปขัวให้ต้นหอมดี
แน่นอยู่
ขัวเอาเกลือ
ว่าผมไม่ได้กินมาเป็นปีแล้วครับพี่น้องอุ้ยหลายปีแล้วตั้งแต่เล็กน้อยคุณไหม แต่เล็กน้อยคุณ บ่เคยได้กินครับ คุณได้มากินมื้อนี้แหละ
อันนี้ก็แม่นบ่เนี่ย
ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
จะบก
แต่
นี่จะบอกเนี่ยควันเขา
ภาษาผมผมเคยเห็นว่าบกบกไหม
จะบก
จะบกบ่
ต้นจะบก
อ๋อ
อันนี้ไหนหน่วยจะบก
เหมือนจะบก ภาษาไทยเขาเอิ้นจะบกบ่
โอ้โหแล้ว
<laughs> จะมีมันจะบอกคืออะไร
เห็นมั่วเลย จะเมาะ <coughs> จะเมาะ
จะเหมาะ อืม
บ่กรอบนะ โอ้ขวด
บ้านผมเขาเรียกว่าบกบกเลยครับ บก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  นี่ครับไม่มีงานทำฝนตกก็มาต่อบกบกเล่นครับ เก็บมาแล้วแซมเนี่ย
ลุงลุงเรา
ลุงเราอาม่าบ่ ปลาเราอ่ะ มันเก็บมาบ่ โอ้เก็บมาเป็นถุงเลยครับ บอกลายหนึ่ง นี่ครับต้องเคาะแบบนี้นะพี่น้อง ต้องเคาะแบบนี้
นี่แหละ
ถุงไหม ใส่ไปขัว เจ๊ดู เอาอ่านมาใส่
วันนี้ฝนก็ตกครับ <coughs> ตกมาแล้ว <coughs> โอ้ยบุญเดชวิบากสิมิม วิบากเนี่ย
เห็นปะ
เออ
ลำบากต้อง
<laughs> ไหนกินเบิ้งเจ้า
จังไรกันเด้อครับ
เป็นยังไง
กินเลยครับ
กินเบิ้ง กินเบิ้ง
แซมเก็บอาการหน่อย
กินเบิ้งกินเบิ้งกินเบิ้ง
เก็บอาการเลยวะ
กินประกาศให้หยังเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวพอไป
เดี๋ยว
มาพี่กัน
โอ้ผมกินไงวะ นี่เขากิน นี่มา
เนี่ยบอกร้ายเลยครับพี่น้อง วันนี้เราก็อยู่ในคลังแสงเสียเบียร์ครับ อุ้ยโดนบอกร้ายเลย แกบอกว่าเอาคันนี้เลยไปลากไอ้รถเสียเต้ยมานะ เอาคันนี้ไปลาก โอ้ มันจะออกมันๆนะพี่น้อง มันๆ หวานหวานมันๆ ยังครับเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนี้บากก็อยากไปนั่นน้องเขาเนาะ ฮะ ถูกใจเลยครับซีมิมถูกใจสิ่งนี้ครับ ซีมิมถูกใจสิ่งนี้ อันนี้เป็นยังสองร้อยบ่ตัวสองร้อยบ่ ฮะ เนี่ยตัวเนี้ย
สองร้อย
สองร้อย
ใส่
มักไฟ ผมจะพาเดินดูอาณาจักรครับ โอ้เกเดอร์ มีหอดมองหอดแหครับ แหลายกัน นี่เป็นวิบาก มีหอดวิบาก เครื่องอย่างนี้ ดูเอาครับเครื่องอะไรผมไม่รู้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูดูรถเกี่ยวครับ นี่ครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ นี่ครับรถเกี่ยว สองคันเลยครับแกบอกว่ายังไม่ได้เช็คเลยนะ ยังไม่ได้เช็คเลย บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ